สวัสดีค่ะทุกๆคน มองมาไกลๆ เห็นเป็นดอกไม้ต้นอะไรก็ไม่รู้ มันแปลกตาแล้วก็สวยมาก ก็เลยจะมาดูใกล้ๆนะคะ มาดูใกล้ๆว่ามันคือดอกอะไร ถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อย เนี่ย มันเป็นชั้นแบบนี้นะคะ สวย เดี๋ยวดูก่อนหอมไหม ไม่มีกลิ่นนะคะ หรืออาจจะ อืม หนึ่งช่อ ลักษณะเป็น อ่ะดูชัดๆดูใกล้ๆดู นี่ อันนี้ดอกเล็ก ดอกตูม อันนี้แก่แล้ว มันร่วงนะคะ นี่เยอะแยะเลย ถ้ารู้ช่วยบอกหน่อย ถ้ารู้ช่วยบอกหน่อยว่ามันคือดอกอะไร อ่า ดูชั้น ดูลักษณะใบนะคะ เป็นไม้พุ่ม อันนี้ตัวอ่อนของมัน ดอกอ่อนนะคะ สวยอ่ะ สวยมาก คืออะไร ช่วยบอกด้วยนะคะ มันคือดอกอะไร ก้านใบสีแดง อันนี้ก้านใบสีแดง สีชมพูอมแดง นี่ใครรู้ ใครรู้บอกที